หมวยแซ่บไม่แผ่ว คริสหอวัง อวดแฟชั่นสุดต๊าซไฟลุกท่วมไอจี สุดปังมากแม่ คริสหอวังจัดหนักจัดเต็ม มากับลุคใหม่ โพสต์ภาพเซตนี้ทำเอาแฟนๆและชาวเน็ตต่างตะลึงค่ะ เพราะหน้าตาของแม่สวยจนลืมอายุเดิมของแม่ไปเลยนะ แม้อายุจะเลยหลักสี่ไปแล้ว แต่ออร่าความเซ็กซี่ก็ไม่เคยลดน้อยลงเลยค่ะ เรียกว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ อย่างล่าสุดสาวคริสขอออกมาปรับโฉมกับความสวยสะดุดตาด้วยแฟชั่นสุดแซ่บอวดหุ่นเป๊ะปังในชุดเดรส รัดรูปสีชมพูสดใส โชว์เรียวขายาวสวย ดูแล้วต้องขยี้ตามอง ซึ่งต้องยอมรับว่าเนี่ยคือออร่าความสวยแซ่บของสาวหมวยคนนี้จริงๆค่ะ งานนี้ทำเอาแฟนๆต่างพากันแห่เข้าไปกดหัวใจ กดไลค์ให้กับสาวคริสหอวังกันอย่างล้นหลามนะคะ